อย่างนี้เราต้องเมท5ไป
<laughs>
ข้าจะแสดงพลังแม่ไม้มวยไทย
รู้จักทีมแข่งปะครับรู้จักทีมแข่งถีบออกมาแล้วซัดออกมาข้างนอกครับผมกูเนี่ยทีมแข่งรู้จักป่ะ
เอาพี่ต๋อง เฮ้ย เฮ้ยเอา เฮ้ยสวย
คิวอะ
ตาย
แปะ
ตาย
แปะโอ้โหเรียบร้อย พี่ไม่ชนะผมหรอกไอ้สัตว์
ตายครับ
ไป เมท5ไปเลยครับผมชาว YouTube เรียกร้องมาขอเมท5หน่อยแล้วก็จัดให้นะจ๊ะ
รางวัลให้เรียบ
เป็นมวยป่ากันเลยทีเดียวเชียว
เฮ้ย พี่ต่องกลางพี่ต่องกลางไอ้ผมแดง
ไปอยู่ครับไปอยู่ครับ
ปิดเลยครับไม่รู้ว่า
ผมรู้แล้วครับ
ครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
กำลังเจอทีมแข่งที่เพิ่งชนะมา
เอาเลยครับมาแล้ว
คุณไม่รู้ว่าคุณ
เอาละ
ครับ
กำลังเจอทีมแข่งที่ชนะมาเห
ครับมันแค่สองรอบแล้ว
มาแล้วครับ
รอครับ คุณไม่รู้เหรอครับฮะทีมผมเพิ่งชนะมานะ
เฮ้ยเจียวหลังพี่เจียวหลังเจียวหลัง เอ อ
เออ
คุณตลกเหรอครับอ่ะโอ้โหให้เกียรติทีมแข่งบ้างนะ
เฮ้ย
เดินมาเวทกูอย่างนี้
ไม่มีเสียพี่
เลสหายนะ
ให้เกียรติบ้าง ยีหน้าฟาร์มซะด้วย
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ไม่ทรงไม่ซ้อมเลยนะทีมเราไม่มีทรงมีซ้อมเดี๋ยวเห็นหมด
โอ้โอ้โอ้ยีน่า
น่าจะอ้อม
ข้างล่างหายาข้างล่างหายาพี่
โอ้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 อยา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  ไม่ซ้อมฟอร์มแชมป์
เฮ้ยเรียบร้อยงอมนะโอเค
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้เต็มเลย
จะหมดแล้ว
ทำอะไรครับ ไม่มีเต้นหรอเสียดาย
ขอเช็คระยะหน่อย
ถ้าวาร์ป ตัวหนึ่งตัวตึง
เอ้ยเรามังกรเราได้เปรียบมากเลยนะ
แม่เห็นกูเป็นตัวนี้
เฮ้ยสวยสวยพี่บอยสวย
โคตรเอา
โคตรโหดโคตรอันตราย พี่ต้องเอาเกาะออกให้หน่อย
จึบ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 
ระวังนะพี่ข้างหน้าพี่อย่าลงโดนแช่ อ่างอม <laughs> อ่างอม
An ally has been defeated.
เฮ้ยเป็นน้อมหนีเลย
<laughs> อุ้ย เกินไปเป้าข้างล่างสามนะพี่
วิ่งเบาๆบอกว่า
อื้อ
Enemy has been defeated.
ขอสองคิวแล้วกัน เขาน่าจะเอามังกรหรือเปล่าไม่รู้นะพี่หายหมดเลย
ยีน่าตาย
ผมได้บาฟ้าจีน่ามาแล้วแดงมีนะพี่
คือท่าไม้ตายของข้า
ตองมาช่วยพ่อหน่อยลูก
ลอยไปเด้อ
พี่บอยไปเดินเกมเลยก็ได้เดี๋ยวผมเคลียร์เสร็จแล้วผมไปช่วย
ลองชิมดิดู
แป๊บนึงนะไม่มีอันเตะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยไม่ให้เกียรติทีมแข่งเลยมึงตึงไหมเปล่า อะ ให้เกียรติพวกกูบ้าง ให้เกียรติพวกกูบ้างให้เกียรติพวกกูบ้างนะถีบออกมาแล้วยกถอยไปหนึ่งทีเป็นที่อะไรกูเนี่ยทีมแข่งรู้จักป่ะอะกูเนี่ยทีมแข่ง
เฮ้ยเทนจะตายเทนจะตายเทนจะตาย
กูล่วงกูล่วง กูล่วงออกมาได้ ยังไงครับผมไม่ตายครับพวกผมมาจากโปลีครับ <laughs> โปลีจะตายยากอย่างเงี้ยแหละนะ ได้ทีขี้โม้เลยกู
กูเกิดครับ
ยืนแอคครับไปยืนอยู่ข้างหลัง
คนของวันนี้
แอคจัดธรรมดา
ขอบใจมาก โอ้โหแม่งเวนอมเดียว โอ้โหน่าเกลียดมาก ไปแล้ว
ใครเอาตัดเลือดผมไม่ออกเด้อ
จะออกให้
วอร์มร่างกายก่อนสู้
เอ้ยเอาพี่ต๋องออกก็ได้พี่ต๋องมัน damage เยอะ
ออก
ได้หมดอะ
เออออกแม่งหมดตีเลย
<laughs>
อเลเตอร์ออกแทงไปเลยเนาะหรือว่าไง
เออเอามังกรอยู่เรียบร้อยได้ไปแล้ว
โอ้
โอ้โหเฮียคีบบัง
เออ
จะได้ว่าคีบแม่งบัง
จับได้จับได้
ไม่งั้นคอมโบโชว์ แดงมีนะเอาเปล่า
จับแล้ว
ล่างสามล่างสามล่างสาม
อ้าวอ้าวรู้จักทีมแข่งปะครับรู้จักทีมแข่งปะครับ รู้จักทีมแข่งปะครับไอ้กลางไว้กลางเอ้ยยังไงดีวะตรงนี้เดี๋ยวไปช่วยกระหนกก่อน มันไม่เอามันไม่เอา
เฮ้ยหนีอีกแล้วโอ้
อีกแล้ว
ไม่ใจเลย
ยกเออเออ
รู้จักทีมแข่งปะครับรู้จักทีมแข่งถีบออกมาแล้วซัดออกมาข้างนอกครับผมยังไงดีอะครับ
เอาพี่ต๋อง เฮ้ย เฮ้ยเอา
ข้างล่างไงแตก
บ๊ายบายสวัสดีครับน้อง
อ้าวไอสัตว์ต่อยว่าวโอ้โหเฮีย
เอายานอนหลับเปล่าเอายานอนหลับเปล่าเพื่อน ตุ้ม
เฮ้ยมันสวนเอาไว้เพื่อน
ได้ล่างนะพี่ได้ล่าง
ตายตายตาย
กลางกลางกลาง
ตาย
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ได้เลย
อุ้ยสวย
คิวอะ
<laughs>
พอดีนี้เพิ่งแข่งเสร็จก็เลยแบบนักแข่งวอร์มนิ้วนิดนึงครับเพิ่งชนะมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบโทษทีครับ อย่าทะเลาะกันเลยครับนะ วางเตียวเซียนนะ
ยีน่ายีน่าฟ้านะครับ
Double kill.
อ้าว เอามีคนโดนเข้าป้อมครับ
Your team has destroyed a tower.
เออเอ้าคนรีโคฟเฉย อะไรวะน่ะ
ไอ้ ตายครับ
ว้ายถ้ากูโดนนะมึงจะได้เป็นไฮไลท์ใน YouTube อีเหี้ยมึงหลบทำอะไร
ไม่ไหวแล้ว
นะ มึงจะดังอยู่แล้วอีกนิดเดียว ไม่ต้องเป็นก็ได้ โอ้โหถ้าโดนนะมึง นี่ขึ้นเลยนะชื่อมึงเนี่ย ระวังระวังเตียวแอบดัก
พี่มันขึ้นไปหมดเลย ไอ้นั่นก็ขึ้นเทนฮายา
ก่อแตกก่อแตก ไม่มีอันติหรอโอ้ยเกาะแม่งเลือดไม่ลดเลย
ขอใช้ระยะหน่อย
โอ้ เจ็บ
ไอ้เหี้ยต่อยไม่โดนงง แปะหนึ่งที แปะ
อีฟิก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 เกอร์ฟิกเกอร์
Your team has destroyed a tower.
ไอสัตว์อยู่ดีต่อยไม่โดนเฉยบ้าเปล่าวะ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยให้ยีหน้าบน ไปรับดิต่อง เรียบร้อยโดนสวนแล้ว
น่ารอดนะอุ้ยสวยพี่
เรียบร้อย เวเลสดิไปคุณบอยชงผมหน่อย
An enemy
สาลากไปแดกคนเดียวแล้วไอ้เหี้ยแบบไอ้สัตว์โอ้โห ผมนี่อุตส่าห์ลากไปทิ้งแล้ว มาไม่ตายเอา dark หน่อยมา เราออกจ่อเวทเลยนะครับเพราะว่า mage เยอะเดี๋ยวเขาออกกันเวทมา ทำไมคุณบอยไม่ล็อกแม่งเลยวะ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
โดนอะไรวะโดนหมัดนะ
โป๊ก
โดนโป๊กแบบครบเซตเลยเมื่อกี้มันจะโดนโลกิด้วยโอ้กูก็เรียกซาบานอโลกิเอง
ตายพี่หนกสวย
Onslaught.
อย่าอย่า
ต้องตอดก่อนมันดิ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
บุ้ม
Ultimate.
วิ่งไม่โดน
ตาย
แปะ
ตาย
แปะโอ้โหเรียบร้อย แปะเรียบร้อย มีอีกไหมครับ เจอเมด5ไปดิครับเจอเมด5ไปดิเจอเมด5ไปดิ
Team has destroyed a tower.
จีบออกไป แปะ ไม่ตายไว้สัตว์
ว่าถึกเกินตัดเลือดก็มีเยอะนะ
Team has destroyed a tower.
พี่ไม่ชนะผมหรอกไอสัตว์
Your team has destroyed a
<laughs> อ๋อไอสัตว์กูเล่นตัวชื่อ ล่ะเอากูดิ อะไร อะไรโดดใส่กูเปล่า โดดใส่กูเปล่าเหี้ยโคตรเบาเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหงอม
ตาย ตาย ตายแล้วไปแล้ว
ระยะไกล
ตามแผนตามแผนตามแผน
อะไรมึงเข้ามาดิอีแดงเข้ามาดิฮะอีเวเลสเอาดิมึงเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า อยากได้เวเลสป่ะ อยากได้เวเลสป่ะ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
พี่จับไหม
Dominating.
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมึงจะหลบเฮียอะไรนักหนาน่ะ โอ้ยเฮียโคตรเบาเลยหมัดมวยโคตรสวะเลยวะ กูเสียวมือลากไปโดนอันติจริงๆเลย โอ้ยเฮียไม่เอาอะ <laughs> เออ ไม่เอาไม่เอาไปละบาย
ก็อยากเล่นบักปัดคองอ่ะ
แป๊ะ ทัน อ๋อโทษทีว่ะลืมไปเอาฟ้ากูไป
โอ้เดินโคตรไวเลย ไปลอยไปเร็ว
ออกอะไรดีวะทุกคน แม่งออกกันเวททุกตัวเลยวะ
วอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
เตียวเซียนอยู่พุ่มนี้
ๆโอ้โหออกทั้งไกอาทั้งทอยเลยไปเลย
กำซองไหมพี่เดี๋ยวผมทำบักเฮ้ย
เออ
หมดแล้ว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 หมดหมดก๊อกหมดก๊อกหมดก๊อก
แอดวีเพื่อเป็นเกียรติครับผมนี่ เอ้ยเดินอะไรครับผมเดินอะไรเดินอะไร
นักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุดๆ
อันนี้ออฟ
ไอ้เฮียนี่ก็ลาดกูเก่งนะไอ้เฮียไม่ต้อง
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว ขอเช็คระยะหน่อย
เทียนเจ้าตายเด้อ
กลางเข้า
ขอเช็คระยะหน่อย
อุ้ยโดน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แปะ
ผมโดนแช่ผมโดนแช่ผมโดนแช่ ไม่มีนะเออเกือบตุย
แปะ
ถามทางวะพี่
สามทางไปเทรนเนอร์
<laughs>
Your team has destroyed a tower.
ดีเอาเลย
นายกเออ
แปะ ออกมากันออกมากันอีกสักนิดวะ มันอุตส่าห์เป็นเกียรติมาเจอกูแล้ว
เดี๋ยวบ้าน
เฮ้ยเอา
เออกดยอมแพ้ไปแล้ว
<laughs> ผมเผลอเกา ตอนที่ผมเผลอเกาว่าจะเกาหายา
นัดกันไปลุมพินีอย่าด่ากัน อย่าด่ากันเลยครับนะแรดตึงๆดูให้เป็นขวัญตาครับผมว่าแรด Legendary เป็นยังไงมีครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับการแข่งวันนี้แยกย้ายขอบคุณจ้า ขอบคุณครับผม8 ตาติดแล้วอะครับ ID หลักผมอะ โอ้โห708อะครับน้องๆเปลี่ยน ID แป๊บหนึ่งนะ มันเกินไปป่ะครับเนี่ยดูดิครับ โอ้ใครได้เอ็มวะ เป็นลิเลียน่าได้นะ เอ็มนี้จะหล่อเลย ตึงปะสุดยอดเลยทีมดีนี่แบบ มวยนี่แม่ง the best เลย แต่ว่าอย่างที่เห็นนะผมก็มองว่าประโยชน์มันกระโหลกอยู่ดิประโยชน์น้อยต่อยเทนไม่เข้าเลยวะ
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา
บอกเอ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 บอกเอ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 บอกเอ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 บอกเอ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  บอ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 